มาแกะกล่องดูค่ะทุกคนวันนี้เราสั่งแคปซูลอวกาศเปลน้องแมวนะคะเดี๋ยวมาดูนะคะว่ารูปร่างหน้าตาเป็นแบบไหนยังไงเดี๋ยวมาแกะกล่องกันเลยค่ะทุกคนอ่ะไปแกะกล่องกันก่อนแกะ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 นี่ข้างในก็ประมาณนี้นะทุกคน มีอะไรบ้างนะโอ้ยดึงไม่ออกดึงไม่ออก <laughs> นี่ไงทุกคนโอ้ยเขาแพ็คมาอย่างดีเลยนะคะใส่กันกระแทกมาอย่างดีเลยนะคะเพื่อกันไม้หักเนาะกันไม้หักนะคะนี่แพ็คมาอย่างดีเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวแคปซูลนะคะใหญ่มากนะทุกคนตัวแคปซูลนะใหญ่มากเลยนะคะเรามีน้องแมวสองนะคะเราก็เลยต้องสั่งมาสองชุดนะคะเป็นแบบนี้เลย อันนี้ตัวแคปซูลนะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวไม้นะคะเมื่อกี้หนึ่งชุดอันนี้ก็ชุดที่สองนะคะทั้งหมดสองชุดอันนี้อะไรอ่ะอ๋ออันนี้จะเป็นกันชื้นนะทุกคนนะคะนี่ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปประกอบกันเลยมาค่ะทุกคนมาประกอบกันนะคะไม่รู้จะประกอบได้ไหมนะทุกคนเนี่ยจะเป็นสองชุดนะคะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันค่ะทุกคนเขาก็จะแพ็คมาอย่างละชุดแบบนี้เลยค่ะทุกคนนะมาค่ะทุกคนเริ่มชุดที่หนึ่งก่อนแล้วกันนะคะแกะแกะแกะนะคะเดี๋ยวเราจะมาประกอบจะประกอบได้ไหมนะทุกคนนะคะไปค่ะทุกคนโอ้แพ็คมาอย่างดีเลยนะคะมีอะไรบ้างนะนะคะนี่แหละงานที่ยากก็คือประกอบนี่แหละทุกคนนะคะเวลาซื้อมาเนี่ยก็จะต้องประกอบนะคะเราเองก็ต้องมีนะคะมีคลิปวิดีโอประกอบหรือไม่ก็ภาพเนาะเวลาเราประกอบเราก็จะได้ดูว่าเออประกอบอะไรแบบไหนยังไงนะคะนี่มีมีมีหลายอย่างนะทุกคนนี่อันนี้ก็จะเป็นอะไรอะของเล่นของแมวนะคะแกะยังไงนะทุกคนนะช่วยเป็นกำลังใจให้นี่หน่อยแล้วกันนะคะนี่จะประกอบได้ไหมเอ่ยนี่แกะไว้ก่อนแล้วกันนะคะอะไรเป็นยังไงดูก่อนขอคิดก่อนนะว่าตรงไหนอะไรยังไงพอนึกภาพออกอยู่นะแต่จริงๆแล้วว่ามันก็คงต้องใช้รูปในการดูแหละเนาะเอออันนี้ก็ปอมๆเนาะของเล่นไว้ให้น้องแมวอันนี้ก็จะมีตัวน็อตนะคะมีน็อตแล้วก็มีไขควงมาให้เรียบร้อยเลยนะคะอันนี้ก็น่าจะประมาณนี้เนาะทุกคนเอามาประกบอย่างนี้ก่อนนะคะเราไปก่อนแล้วกันนะคะว่าอะไรตรงไหนยังไงอันนี้ก็คือวาดภาพเอานะคิดมโนเอานะว่าเออมันต้องประมาณนี้นะคะทุกคนแต่จริงๆแล้วว่านี่อยากมานั่งดูภาพซะมากกว่าเนาะแต่โทรศัพท์ก็ต้องใช้อัดคลิปไงเนาะนี่นะคะบางครั้งก็นึกภาพออกบางครั้งก็นึกภาพไม่ออกไงคะเอ๊ะมันจะถูกไหมนะทุกคน <laughs> มันจะถูกไหมนะทุกคนน้องแมวจะได้นอนไหมล่ะวันนี้ ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูตอนประกอบเสร็จแล้วดีกว่าค่ะทุกคนนะคะไปกันเลยค่ะประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนโอ้โหใช้เวลานานมากค่ะทุกคนนี่ถ้านี่อัดคลิปนะสงสัยจะนานมากค่ะทุกคนนะคะนี่เลยค่ะทุกคนให้เพื่อนๆมาดูตอนเสร็จเรียบร้อยเลยกว่าจะได้มานะนี่นี่ประกอบเองเลยนะทุกคนเห็นไหมสวยงามมากค่ะทุกคนมีปอมๆไว้ให้น้องแมวเล่นด้วยนะน่ารักมากอะทุกคนนี่ตัวแคปซูลเขาอะใหญ่นะคะแล้วก็ทนด้วยนะคะมันไม่ใช่แก้วนะทุกคนนะคะไม่ใช่แก้วนะคะแต่ใหญ่มากนะคะสามารถเข้าไปเล่นได้สองคนเลยนะเอสองน้องน้องสองตัวเขาสามารถเข้าไปเล่นได้เลยนี่น่ารักมากเลยทุกคนอันนี้นี่ประกอบให้หนึ่งชิ้นไปก่อนเดี๋ยวนี้จะไปประกอบอีกหนึ่งชิ้นนะคะโอ้ยน่ารักสดๆเลยโอ้ฝีมือสดๆเลยนะคะเพื่อลูกๆสองคนของเรานะคะ สวยงามไหมคะทุกคน เป็นแคปซูลอวกาศนะคะ เป็นเปลนอนของน้องแมวนะคะ นี่ตอนค่ำแล้วก็เลยได้น้องมีตังมาเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ ตอนแรกน้องก็ยังตื่นตื่นนะทุกคน ยังตื่นตื่นอยู่อ่ะ ยังแบบว่า เออ ยังไม่กล้านอน ยังไม่กล้านั่งอะไรอ่ะ พอเอาน้องใส่เข้าไปน้องก็กระโดดออกมาค่ะทุกคน <laughs> อันนี้เริ่มคุ้นแล้วนะคะ ส่วนพี่ร่ำรวยเห็นไหม กำลังลังเล เอ๊ะ จะเข้าไม่เข้าดี จะเข้าไม่เข้าดีนะทุกคน นี่สุดท้ายพี่มีตังก็นิ่งแล้วค่ะนะคะ น้องมีตังนิ่งแล้ว เพราะว่าเริ่มง่วงแล้วค่ะทุกคน ไม่ใช่อะไรนะคะ เริ่มง่วงแล้วนะคะ นี่เอามาวางไว้บนเตียงนอนได้สบายเลยค่ะ ทุกคนสามารถเคลื่อนย้ายไปได้เลยนะคะ กลางวันก็เอาน้องมาออกมานอนเล่นข้างนอกก็ได้เนาะ ลมเย็นๆ หลับแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้พี่มีตังหลับแล้วค่ะทุกคน แอร์เย็นๆสบายนะคะ นอนหลับดีเลย วันนี้ได้ที่นอนใหม่ด้วยนะคะ ให้น้องแบบว่าเปลี่ยนบรรยากาศเนาะทุกคน นอนบนที่นอนบ้าง นอนในเปลอวกาศบ้างนะ แคปซูลเนาะ แคปซูลอวกาศ นอนสบายแล้วจ้า ส่วนน้องร่ำรวย ตอนแรกลังเล ตอนนี้หลับแล้วค่ะทุกคน หลับแล้ว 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 พี่ร่ำรวยหลับแล้วค่ะทุกคน ตอนแรกลังเลจะเข้าไม่เข้า สุดท้ายก็หลับค่ะทุกคนนะคะ โดนแอร์เย็นๆตบเอาเป็นไงล่ะคะ หลับเลย <laughs> หลับสบายเลยค่ะทุกคน โอ้ย เป็นตาฮักน่าเอ็นดูแท้ หลับแล้วค่ะทุกคน น้องๆหลับกันหมดแล้วนะคะ สองตัวหลับหมดแล้ว พี่มีตังก็หลับ พี่ร่ำรวยก็หลับค่ะทุกคน เป็นไงคะทุกคนนะคะ แคปซูลอวกาศเปลนอนของแมวนะคะ สวยงามแล้วก็กว้างขวางด้วยนะคะ เวลานอนแล้วก็ไม่อึดอัดด้วยนะ เพราะว่ามันกว้างนะคะ